อุ๊ย ทอดปลาสอง ทอดปลาสอง ตำถั่วกินกับปลาทูทอด พ่อเขาจะกินน้ำพริกกะปิกับไข่เจียว เขาไม่กินข้าวเหนียว แม่กินข้าวเหนียววันนี้ สุกแล้ว ทอดปลาทูหอมๆ จริงๆ ซื้อมาสองเข่ง สี่ตัว เข่งละสองตัว แต่ทอดสาม กลัวกินไม่หมด หอมห่วยห่วย ได้ยินเสียงไหม ไปตำถั่วกันเลยจ้ะ ให้ดูเนื้อปลา นิ่มๆ แบบกรอบๆ ไข่นี่กรอบหรือไม่ <laughs> ไปตำถั่วกันเลยจ้ะป่ะ เดี๋ยวตำให้อีวี่ก่อน อีวี่เขาจะกินถั่วด้วย เอาครึ่งเม็ดแล้วกันเนาะ
โอเคจ้ะ
นี่ใส่ครึ่งเม็ดไป กระเทียมสองกลีบ ตำให้ตัวเล็กก่อน ตำให้ลูกสาว เดี๋ยวเอาถั่วใส่ ถั่วไปตำ นี่ตำให้ตัวเล็กก่อน จะกินได้ไหมพริกครึ่งเม็ด
กินได้จ้ะ
จัดไป เอาแซ่บๆ เนาะ หอมเนาะ แค่ตำพริกกับกระเทียมก็หอมแล้วอะ ยังไม่ปรุงเลย กินกับอะไร กินกับทอดปลาทูใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แม่จะตำให้ละเอียด โอเค แล้วก็ใส่มะอะไร
มะเขือ
มะเขืออะไร
มะเขือเทศ
หนึ่ง สอง เอาเล็กชิ้นเล็ก
สองอันก็
สามสี่ชิ้นเล็ก แล้วก็มะนาว
เออ
ชู
อีบี
แล้วก็ผงนัวนิดนึง น้ำปลานิดนึงเนาะ ชึบ ชึบ ปลาร้าหน่อยนึง ลูกสาวบอกใส่นิดนึง พอไหม
พอแล้วจ้ะ
โอเค แล้วก็น้ำตาลนิดนึงทุกคน ชึบ ออกเปรี้ยวหวานๆ ออกหวานๆ เปรี้ยวๆ เนาะ แล้วก็ยอกเลย อันนี้ของคุณลูก ต้องอร่อยแน่นอนเนาะ นะ แม่ชิมนะ ให้วีวีชิม อ่ะ นี่ให้วีชิม เป็นไง ไง
เยี่ยม
อร่อยไหม
อร่อยจ้ะ
โอเค
เอาเปรี้ยวๆ น้อย
เปรี้ยวหวาน ของลูกสาวค่ะ แม่กิน กินหยังก็กินนำได้ ลูกอีสาน เบิ่งเนี่ย ถ้วยน้อยเป็นตาแพง จานน้อย
ขอบคุณจ้ะ
แม่ยกถ้วยเทให้ อยู่เฉยๆ ค่ะ โอ้โห อ่ะ แซ่บไหม แซ่บไหม พูดดิ แซ่บ
แซ่บค่ะ
<laughs> ตำของแม่ต่อจ้ะ พริกของแม่ 10 เม็ด 10 เม็ด กระเทียม ตำถั่วใส่กระเทียมเยอะๆ อร่อย ตำ ใส่ เดี๋ยวเรามาตำถั่วก่อน ใส่ถั่ว ใส่ถั่ว ตำ อ่ะ ได้ละ ใส่ ครกกะน้อย ครกหินไหม ครกหินใบเล็ก ใส่มะเขือเทศลงไป ตำให้มันบุบๆ มะนาว อันนี้แม่จะไม่เอาใส่นะ เปลือกกลัวขม ไม่กินเปรี้ยว เอาอีกนิดนึงพอ ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลานิดนึง น้ำตาลหน่อยนึง น้ำปลาแดก มาแอบดูเขา มาแอบดูลูกสาวกินก่อนค่ะ แม่ยังตำไม่เสร็จเลย โอ้โห อ้าว ต้นหอม เนื้อปลาใส่ พ่อแกะปลาทูให้ พ่อแกะปลาทูให้ ลูกสาวชอบกินตาปลามากขอบอก เพราะว่าตอนท้องอะชอบกินตาปลาทูทุกคน สังเกตไหมว่าปลาทูตามันหายไปแล้ว <laughs> อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอเค โอ้โห ต้นหอม ไหนโชว์ต้นหอม กิน ตักตำถั่วใส่หน่อยนึง คำนึง ตำถั่ว ตำถั่วคำนึง โอ้โห ซดน้ำเลยเว้ยเฮ้ย โอเค แม่ไปตำต่อละ อย่ากดกลาง <laughs> แม่ตำก่อน นี่ เห็นถั่วแม่ไหม
เห็นแม่
แม่ใส่พริก 10 เม็ดอะ
โอ้ กินไหวเหรอ
ไหวสิ แซ่บด้วย
แซ่บมากหลาย
นี่ เสร็จแล้วทุกคน ตำถั่วของแม่ เดี๋ยวไปใส่จานกันเลยจ้ะ เสร็จแล้วทุกคน นี่ ตำถั่ว นี่ ผักขะแยงนา ผักบั่ว แค่นี้ก็กินได้แล้วเนาะ ไปกินกัน ไปต่อคลิปกินกันเลยจ้า